開く。
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่โตโยต้าชุมแพเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้เราจะมากับชุดแต่ง Forteza แล้วก็มี sport bar นะครับ up จากตัวเดิมมานะครับตัวเดิมมีแค่ชุดแต่งเต็ม Forteza แต่ตัวเนี้ยเป็นชุดแต่งเต็มแต่มี sport bar เพิ่มเข้ามานะครับ4ประตู NT มาดูกันเลยครับตัวนี้นะครับชุดแต่งตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Forteza เป็นชุดแต่งเต็มนะครับผมสีดำนะครับตัวนี้ นี่ครับก็จะมีทั้งฝากระโปรงแล้วก็กระจังหน้านะครับผม กระจังหน้าแล้วก็สเกิร์ตหน้าตรงนี้นะครับผม มีคิ้วไฟนะครับผมคิ้วไฟนะครับคิ้วไฟตัวนี้ตัวใหม่นะผมต้องบอกว่าตัวใหม่ตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นหางยาวๆมา แต่ตัวนี้จะเป็นคิ้วไฟที่แบบ ครอบติดมาประมาณนี้ครับเนี่ย ประมาณนี้สุดแค่นี้แต่ตัวเดิมมันจะมีตัวอักษรว่า Forteza เพิ่มเข้ามาอันนี้คือที่เปลี่ยนใหม่นะครับตัวชุดแต่งนี้แล้วก็ซุ้มล้อยังเป็นตัวเดิมนะครับผมซุ้มล้อยังเป็นตัวเดิม ถัดมานะครับผมตัวสติกเกอร์ตัวนี้ก็ยังเป็นลายเดิมนะครับยังลายเดิมอยู่นะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้ที่เปลี่ยนเห็นได้ชัดเลยคือเขาไม่มีสัญลักษณ์ตัว X ติดให้มานะครับถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยคลิปเก่าเนี่ยมันจะมีนะครับสัญลักษณ์ตัว X ติดเข้ามานะครับแล้วก็คิ้วไฟท้ายดูเข้ารูปกว่าตัวเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตที่เป็นฝาครอบตัว กันชนท้ายมานะครับผม ตัวนี้นะถ้ามีเซ็นเซอร์ตัวนี้เขาจะออกแบบไว้อยู่นะครับนี่ ดูเซ็นเซอร์นะครับแสดงว่าใส่ได้ทั้งตัว mid นะครับผมตัว mid ตัว high ใส่ได้หมดเลยนะครับเพราะมันมีเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้ต่อมานะครับ sport bar นะครับตรงนี้นะครับตัวนี้มันจะดูเหมือน ชุดแต่ง 4x4 เลยนะครับ sport bar ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับตัว sport bar ของแท้นะครับผมต้องบอกว่าของแท้นะครับเนี่ยสังเกตดูขอบยางตรงนี้นะครับเดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับสังเกตเขาจะมีตัวขอบยางตรงนี้วิ่งมาก่อนนะครับเห็นไหมครับขอบยางตัวนี้จะเป็นเหมือนกาวนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนกาวนะครับ ขอบยางตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับปกติถ้าไม่ใช่ของแท้เนี่ยมันจะไม่มีนะครับติดเข้ามาเลยตอนนี้เขาก็จะทำออกมาเหมือนกับให้มันเข้ารูปนะครับให้ดูสนิท แน่นขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นชุดแต่ง Forteza ตัวใหม่ ถือว่าออกแบบมาสวยอยู่นะครับ ก็ยังคงรูปลักษณ์คงเดิมแหละ แต่ว่าก็ยังมีปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆเข้ามานะครับ Forteza ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 36,000 บาทนะครับผมรวม sport bar อีก 15,500 บาทนะครับผมก็รวมเป็นเบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ ราคานี้ถือว่าถ้าบอกว่าแต่งเต็มเนี่ยถือว่าสวยใช้ได้คุ้มนะครับ ถ้าล้นๆมาเนี่ยรถมันก็จะไม่ค่อยมีมิติ แต่ถ้าแต่งชุดนี้เข้าไปแล้วก็จะมีมิติมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าชุดแต่งตัวนี้ถ้าดูไกลๆเนี่ย จะดูเหมือนตัวยก 4x4 เลยนะครับ ตัวชุดแต่ง 4x4 เลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ช่องแจ้คนมันว่างนะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ แจ้โปรระเบิดนะครับผม ถ้าใครสนใจที่อยากจะออกรถนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมจะมีลิงก์แล้วก็รายละเอียดด้านล่างอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ